อาจารย์คะช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความยากลำบากที่สุดของการบินไทยเลยก็ว่าได้
คือที่จริง ความยากลำบากเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วเราดูจากเมื่อปีที่แล้วผลการดำเนินงานขาดทุนสุทธิ
ค่ะ
ประมาณแสนสี่หมื่นล้านเนี่ยทุกคนก็นึกไม่ออกว่าชีวิตจะไปยังไงต่อ
ค่ะ
แต่ก็ต้องบอกว่าการบินไทยก็มีการปรับตัวมาตามลำดับ การตัดลดค่าใช้จ่ายการ ยุบรวมแผนกเอ่ยรวมทั้งการเจรจากับเจ้าหนี้รวมทั้งจะเอาเงินใส่เข้ามาเพิ่มทุนตามแผนฟื้นฟูกิจการ แต่สิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญแล้วกระทบกับชีวิตของผู้คนเนี่ยก็คือตัวพนักงาน
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าพูดถึงสมัยรุ่งเรืองเนี่ยการบินไทยมีพนักงานทั้งหมดประมาณ สามหมื่น คนนะ
ค่ะ
แล้วพอเกิดเรื่องนี่ก็ลดไปตามลำดับมีขบวนร่วมใจจากมีอะไรต่ออะไรพวกนี้แต่ตอนนี้มาถึงระดับที่เรียกว่า
เขาทำมาหลายระลอก
เป็นของเรียกว่า ถึงตัวละ
ลัดและ
คือล่าสุดเนี่ยเขาก็มีโปรแกรมบอกว่ารัฐจะไปต่อเนี่ยให้มาสมัครแล้วก็ใครที่ qualify ก็จะได้อยู่ต่ออะไรต่ออะไรเนี่ย
ค่ะ
แต่มันไม่มีจำนวนตัวเลขที่มันเอ่อ exactly หรือว่าแน่นอนล่าสุดเนี่ยมันมีเอกสารภายในของการบินไทยในส่วนที่เขาทำหนังสือไปถึงนักบิน
ค่ะ
ลูกเรือและพนักงานสายปฏิบัติการคือคนที่เราคุ้นเคยเวลาขึ้นเครื่องอ่ะก็คือกัปตัน
ค่ะ
ก็คือแอร์แอร์โฮสเตส
ที่เราจะได้ อืม
ก็คือสจวตแล้วก็พนักงานที่เคาน์เตอร์
ลูกเรือทั้งหลาย
ไม่เคาน์เตอร์ที่เราไปเช็คอินเนี่ยเนี่ยกลุ่มเนี้ย
เคาน์เตอร์ด้วย ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสายปฏิบัติการบิน ล่าสุดเนี่ย เขา จะใช้เครื่องบินน้อยลง
ค่ะ
คือเพราะว่า คือช่วงที่ก่อนถึงแม้ว่าจะกลับมาบินเนี่ยก็ไม่ได้บินทั้งฝูงนะ
อืม
ก็จะใช้เครื่องบินบินประมาณสักสามสิบกว่าลำเพราะฉะนั้นจำนวนของนักบินที่มีอยู่เกินความจำเป็น
ค่ะ
จำนวนของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเกินความจำเป็น
ค่ะ
จำนวนของพนักงานที่ปฏิบัติการที่เคาน์เตอร์สนับสนุนการบินเกินความจำเป็น
ลดขนาดองค์กร
ตัวเลขที่ออกมา นักบิน ลดลงไป สี่ร้อยสามสิบ คน
อืม
จากเดิมมีทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า คนเนี่ย
ค่ะ
เหลือ เก้าร้อยห้า คน
โอ้
อันนี้เป็นตัวเลขที่เขาทำมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ลูกเรือ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งอายุมากอายุน้อยอะไรไม่รู้ล่ะ
ค่ะ
จาก สี่พันเก้าร้อย คนเนี่ย
ค่ะ
เหลือ สามพัน คน แล้วก็พนักงานที่เป็นแบ็กออฟฟิศที่เกี่ยวข้องปฏิบัติการบินเนี่ยจาก สี่ร้อย คนเนี่ยจะเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน อันนี้เฉพาะ
ค่ะ
สายปฏิบัติการยังมีสายอื่นอีกที่เขาจะต้องว่ากัน ประเด็นที่น่าสนใจขณะนี้ก็คือว่าเรารู้ว่าการบินไทยเขาจะปรับลดจำนวนเครื่องบิน
ค่ะ
จำนวนแบบของเครื่องบินแล้วก็ทำการขายออกไซส์ของการบินไทยที่เป็น
อืม
fleet เป็นฝูงบินเนี่ยก่อนที่จะเกิดเรื่องเนี่ยประมาณสักร้อยห้าลำจะเหลือประมาณสักแปดสิบ
ค่ะ
แต่ในแปดสิบเนี่ย เมื่อเศรษฐกิจมันยังไม่การการธุรกิจการบินยังไม่กลับมาเต็มที่เนี่ยมันบินจริงๆเนี่ยประมาณสามสิบ
แค่นั้น
ที่เหลือจอดแช่นะแล้วก็รอขายบางส่วน
อืม
ในเวลาเดียวกันเนี่ย รูปแบบของเครื่องบิน
ค่ะ
รูปแบบของเครื่องบินรูปแบบของเครื่องบินเองเนี่ย โทษรูปเอ่อเอ่อจำนวนรูปแบบของเครื่องบินเอ่อก็ที่มีหลายแบบอะ
ค่ะแต่ละรุ่นเป็นอ่า
ทั้งแอร์บัสทั้งบนแต่ละรุ่นของเครื่องบินเนี่ย
ค่ะ
จะลดลงลดลดจำนวนรุ่นลง แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือเครื่องยนต์ที่ใช้ซึ่งมีสามอย่างเนี่ยอาจจะยุบลงมาจากกี่แบบเหลือเท่าไหร่ไอ้พวกนี้มันก็จะมีผลเกี่ยวข้องกับช่างเกี่ยวข้องกับอะไรด้วย
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
เท่าเท่าเท่าที่ทราบเนี่ย เครื่องบินที่จะมาบินต่อไปเนี่ย จะเป็น Airbus สามห้าศูนย์ แปดร้อยหรือเก้าร้อยผมจำไม่ได้ Boeing เจ็ดแปดเจ็ด
ค่ะ
นะซึ่งก็มีหลายรุ่นนะ แล้วก็ Boeing เจ็ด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 
อ๋อ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามร้อยขึ้นไปนะเพราะฉะนั้นไอ้ที่เหลือเนี่ยที่มีเนี่ยอย่าง Airbus สามสามศูนย์
ค่ะ
หรือ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด
รุ่นอื่น ๆ
รุ่นอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องปลดระวาง งั้นใครที่ถนัดบินอย่างนั้นหรือเคยบินอย่างนั้นอยู่ก็ต้องไป
ค่ะ
จำนวนเที่ยวบินที่ลดลงก็ต้องใช้นักบินลดลงนะคราวนี้คนที่มันก็จะอาจมันก็อาจจะมีปัญหาบางคนเอ๊ะทำไมให้ผมออกอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
เอ่อเขาคงทำความเข้าใจกันในหมู่พนักงานแต่ประเด็นที่น่าสนใจนอกเหนือจากตรงนี้ก็คือว่าการบินไทยก็ต้องมองไปในระยะยาวว่าเมื่อกลับมาบินปกติเนี่ยจะประมาณสักเมื่อไหร่ตอนนี้เท่าที่เขามีทำการทำ projection เหมือนกันทั่วๆโลกเนี่ยก็คือจากนี้ไปอีกสองปี
ค่ะ
เออปีหน้าถ้าเกิดว่าจะบินเต็มที่ก็คงได้บินประมาณสักครึ่งหนึ่งของที่เคยบิน
อืม
ความถี่ของเที่ยวบินความถี่ของ flight อะไรต่ออะไรเนี่ยประมาณสัก
ค่ะ
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งอันนี้ก็มองอย่างค่อนข้างจะเรียกว่านั่นแล้วนะ
ว่าเป็นโอกาสแล้วนะ
โอเคคราวนี้
ในทางที่ดีแล้ว
คราวนี้ก็ก็จะมีประเด็นว่าอ้าวแล้วพนักงานที่เขาเอ่อเอ่อเอ่อร่วมใจจากก่อนหน้านี้
ค่ะ
พนักงานที่เอ่อจะต้องไปเพราะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนงานในช่วงนี้แล้วไม่อยากอยู่ต่อก็มีประเภทที่เขาไม่ให้อยู่ต่อก็มีเนี่ย คุณ
เขาจะไปไหน
เขาจะไปไหนในเรื่องของเขาล่ะแต่ว่ามันมีเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของสวัสดิการ
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับเงินชดเชยตอบแทนซึ่งก็จะมีหลักอ้างอิงอะไรเนี่ยผมทราบมาว่าการชดเชยกรณีการว่างงานของการบินไทยเนี่ย ต้องเตรียมเงินเอาไว้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน
โอ้โฮ
หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเอาตัวเงินมาจากไหนนะ
อืม
เพราะว่าขณะนี้เนี่ยถ้าเป็นพนักงานทั้งหมดนะ
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายของพนักงานของบริษัทการบินไทยต่อปีเนี่ยประมาณ สามหมื่น ล้าน
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าลดคนอะไรลงมาได้เนี่ยเขาพยายามจะคุมตัวเลขให้ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับพนักงานเนี่ยประมาณ หมื่นสามพัน ล้าน ก็มันก็ต้องมีพนักงานหายเป็นค่อนครึ่งล่ะ
ก็เนี่ยอาจารย์ที่บอกว่าที่อาจารย์บอกว่ามีรายจ่ายค่าชดเชยกรณีเลิกจ้างพนักงานเนี่ยเป็นเงิน หมื่นห้าพัน กว่าล้านเนี่ยนะคะ ภายใต้แผนฟื้นฟูกิจการบริษัทเขาจะลดพนักงานเนี่ยเหลือแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน จากปัจจุบันเขามีพนักงานอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนหรือ
คือหนึ่งหมื่นเก้าพัน คนเนี่ยเขาลดมาจากก่อนหน้านี้แล้วนะ
ใช่ หรือว่าพนักงานเนี่ยเป็นการปรับลงทั้งหมดเนี่ย หกพัน ถึง เจ็ดพันคน
อันนั้นประเด็นเรื่องจำนวนคน
ค่ะ
ยังมีประเด็นเรื่องเงินเดือน เงินเดือนใหม่อาจจะลดลง แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนจะได้ทำงานอย่างอย่างอย่างแม้จะลดพนักงานบนเครื่องบินลงมาอย่างนี้เนี่ยแล้วลดกัปตันลดพนักงานนักบินและนักบินผู้ช่วยมาขนาดนี้
อืม ที่เป็นสายปฏิบัติการ
ก็ยังไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้บินตลอดนะอาจจะต้องสลับกันบินด้วยซ้ำไปเพราะว่าไฟล์ที่จะออกไปมันไม่มากพอ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ประเด็นก็คือว่าแม้ว่าจะมีการตั้งเป็นค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเรื่องการชดเชยพนักงานประมาณ หมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยนะ ประเด็นก็ยังมีต่อไปว่า ถึงกระนั้นก็ตามที ทางบริษัทการบินไทยก็ไม่มีเงินเหลือจะจ่ายให้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นการตะเอาไว้ก่อน
อีกแล้วเหรอคะ เพราะเขาจะต้องเอาไปใช้ในนี่ในส่วนอื่นด้วยนะ
เออมันตะไว้ ไม่เขาก็ต้องใช้เขาก็ต้องรักษาสภาพคล่องเงินสดสำหรับให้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 การดำเนินงานมันไปต่อได้
ค่ะ
ค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันค่าพนักงานที่ยังอยู่ต่อนี่ก็ต้องไปก่อน
ค่ะ
ไอ้ส่วนที่เป็นการจ่ายชดเชยอาจจะจ่ายได้บางส่วนอาจจะจ่ายทั้งก้อนไม่ได้อันนี้ต้องคุยกัน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าก็ค่อนข้างน่าเห็นใจต้องบอกว่ารัฐวิสาหกิจที่มีสภาพเหมือนเหมือนกับการบินไทยหรือว่าค่อนข้างย่ำแย่เนี่ยในแง่ของการดำเนินงานเนี่ยเท่าที่กระทรวงการคลังสำนักงานนโยบายรัฐวิสาหกิจเขาทำตัวเลขไว้เนี่ย อันที่หนึ่งก็คือการรถไฟแห่งประเทศไทย
ค่ะ
นะแต่ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยก็อย่างที่เห็นนะเขาก็ยังทำงานอะไรไปเรื่อย
ค่ะ
แต่ว่าอันที่สอง มันเป็นรูปแบบของการรถไฟมันไม่ใช่เป็นบริษัทอันที่สองก็คือเอ่อ องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพขสมก
คสมก
อันนี้ก็พูดง่ายๆว่าทั้งสองอันนี้ขึ้นลาทั้งคู่แล้วล่ะนะเพียงแต่ว่าจะทำยังไงในอีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
ส่วนที่เรียกว่ายังอยู่ในฐานะที่อาจจะแก้ไขสถานการณ์ได้ก็จะมีอีกสองบริษัท
คือ
ก็คือบริษัท โทรคมนาคมแห่งชาติ เอ็น ที ซึ่งเกิดจากการรวมการสื่อสารแห่งประเทศไทยหรือ แคท Telecom
ค่ะ
กับบริษัททสทคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนซึ่งอันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อนะ แล้วก็ตัวบริษัทอสมทจำกัดมหาชน
ก็คือของเราเนี่ยแหละ
ก็ที่เราที่เราทำงานอยู่นี่แหละอันนี้ก็เป็นสี่แต่ว่าก่อนหน้านี้มันมีบางอันที่เคยอยู่แล้วออกไปก็มีนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าง ธนาคาร วิสาหกิจขนาดธนาคารวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมเอ่อ
ย่อม
เอส เอ็ม เอ เอส เอ็ม อี ดี Bank อะไรพวกนั้นนะนะอันนั้นก็ก็แล้วมีอีกอันหนึ่งผมจำไม่ได้แต่ก็ต้องบอกว่าการบริหารจัดการเรื่องรัฐวิสาหกิจเนี่ย
ค่ะ
เป็นหนึ่งในมาตรการทางด้านการคลัง
อืม
เพราะมันเป็นสินทรัพย์ของรัฐสินทรัพย์ของรัฐก็ต้องทำให้เกิดประโยชน์แล้วถ้าเกิดไม่มีความจำเป็นอาจจะต้องมีการทยอยขายออกไปอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำ
ค่ะ และที่ผ่านมา ค่ะ ค่ะ
ทำทำควบคู่ไปกับเรื่องอื่นทำควบคู่ไปกับเรื่องงบประมาณทำควบคู่ไปเรื่องกับการก่อหนี้สาธารณะทำควบคู่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาษีอันนี้มันเป็นแพ็กเกจใหญ่
ค่ะค่ะ ก็เอาใจช่วยแล้วกันนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ ก็มีหลายส่วนด้วยกัน